พี่น้องเดี๋ยวนี้ก็เตยล้าแล้วเด้อ สิพาไปเบิ่งว่าหม่องอาบน้ำเป็นจังได เบิ่ง งานตุ่มตุ่มสิกินอาบ
ไม่ได้แม่
บ่เอา
จมลูกแล้วพี่น้อง จมลูกจมเต้าแล้ว
จมไปละ หาบักโดนนึง ห้องน้ำก็มีห้องเดียว
เจอย่าวิน
เมียทั้งเมียทั้งหอน ไม่จมจังไดซ่ากะซ่า หัวบัดนี้หัวจะมันหอบอีหยังมา แต่ที่สิเอาชุดแต่สิใส่ มันหัวไม่เป็นพี่บาเห็นว่าพี่บาหอบถุงปุ๋ยน่ะ เบิ่งมันน่ะเป็นตัวอย่างนั่น โอ้ย บ่แน่สิเว้า
นี่ดาราสาวกำลังจมลูกเด้อพี่น้อง
จมมันทั่วที่ทั่วแดนล่ะ แต่ละอีว่าสัน
เบิ่งหน้าลูกเรา
งาม
เบิ่งหน้าลูกเราแต่ละคน เราจมลูกแล้ว
ซา ซาอีพ่ออีแม่คอยเอ้ยคุณเอ๋อคุณซา
นี่ค่ะเบื้องหน้าคนตาค่ะ ข้างหลังเลยค่ะ
จะมันอีหยัง
กูถ่ายเป็นชั่วโมงเกิน
ซาหายซาค่ะแล้วว่ามีแน่สิเว้า หอบว่าสันจะมันหอบอีหยังแน่ มันเก็บขวดห้างทับบ้านเท่าไดบุ นั่นที่สิเอาแต่ครูอาบน้ำ เบิดหมา ฝากช่องหน่อยด้วยจ้า
เอามาก็จมอยู่คือเปลี่ยนอารมณ์ไว้แท้
เอาเปลี่ยนอารมณ์ต้นว่าอย่างพี่น้องมาติดตาม ฝากช่องไว้ด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่ง ติ๊งตริง กดติดตาม กด subscribe ยังก่อน ซับตะไคร้โอ้ subscribe
อย่าว่าปักตะไคร้ด้วยน้ำสีท่วม อันมาหันพี่น้องอันฝนทำทากสีคือมาแล้วจังใดไปปักตะไคร่น้ำจนว่าท่วมบ้านโศก
บ่แม่น้ำท่วมกอกน้ำเพิ่นแตก
เอาบ่
โอ๊ย
คนแล้วมันว่าฝนตกน้ำท่วมบ้านโศก
นอนถีบสิใดมาว่าหัวกอกน้ำเพิ่นแตกรถอัน ใหญ่อันทับอันกอกเพิ่น
คนละตื่นเหมือนแล้วไปปักตะไคร่อันจะว่าน้ำท่วมบ้าน
ว่าสิพาลักอาบน้ำหมดนี่ซัว นี่ กอกนี่ กอกนี่ <laughs> ตัวนั้นเปิดออกแล้วนะ นี่อาบน้ำบ้านเพิ่นแล้วเนี่ยเอา
เอา ตำรวจมา ยายตำรวจมา ไม่ไงตำรวจมา
ตำรวจเป็นประเด็นทุกปีแล้ว เนี่ย
บอก ให้ตำรวจพาไปอาบน้ำเนี่ยคุณตำรวจคะอาบน้ำใส่บาดู
เอาลูกไปส่งไว้หมองอาบน้ำนะจ้า ป้าปา ปลาแขนปลาขา ปลาปลาขา นี่ งานตุ่มนี่ ตุ่ม
ไม่อย่างคืองานตุ่ม
นั่นสายยาง ตุ่ม
เอา
นี่อาบบ่อาบบ่อาบกูสิอาบนี่ ห้องน้ำยุบไก่ ย่างไปกับโลกกว่าเอา
ค่อยๆค่อยๆเขาเจ้าสิหูว่ามันรักอาบน้ำ
โอ้ย ค่อยๆอาบค่อยๆอาบ แล้วฟาวอะไรปิดคลิปก่อนว่าได้เตี๋ย
บ่ถ่ายไปเรื่อยๆจังไปตัดเอา
เออปิดก่อนปิดก่อนสูบยาก่อน อันนี้ก็มาหอนหมองอาบน้ำเลยจ้าหมองบางนึงอาบบ่ได้เพิ่นปิดว่าว หมองนี้ก็มาอั่นหมองเกียมคนงานคนงานบ่อยู่มาเลยอาบน้ำของเพิ่น
เขาเจ้าเลยสิว่าหมอลำเป็นลักขโมย
บ้านกุดตุ่มอีหลีตุ่มสินกระพอง
โอ้ยนมออก
เว้ยบ่ออกหรอกบ่เห็นดอก
เขาเจ้าเลยสิว่าหมอลำเป็นลักขโมย
โอ้ยหมอลำบ่ได้เป็นลักขโมยดอกขอเพิ่นแล้ว ขอแล้วสาธุสาธุสาธุขอแล้ว
อันนี้ก็ขออนุญาตแล้วเด้อครับ
เมื่อย แบ่งก้อนรักแบ่งก้อน
มีตาจะดำปึ๊ดเลย
เวลาออกในหน่วยตาหน่วยตาบ่ทันเยี่ยมอยู่
เออ ก็ถึงกับโกงเอาไม่ใช่
เร็วๆเขาเจ้าสิมา นี่แหละชีวิตหมอลำจะแม่นมันยาก
โอ้ย นึกว่ารถดับเพลิงมาให้อาบน้ำนึกว่าเอาน้ำมาให้อาบถ้ามาแถมรถขยะหามเมื่อดื่มดีใจถิ่มไปซื่อๆจะว่าอีหยัง เมื่อกี้หาน้ำให้อาบ จะสร้างกระทอวะอาบเร็วๆ ปริญญาน้ำไผ่
อาบอยู่ไสขอบคุณสถานที่ดู
ขอบคุณสถานที่ก่อสร้าง <laughs> ขโมยอาบ มันก็สินี่เด้อค่ะชีวิตหลังเตยล่าเนาะค่ะเนาะอาบน้ำแล้วก็สิหาแนวกินหาแนวกินแล้วก็สิขึ้นรถนอน แต่ว่าแนวกินก็คือสิเป็นถ่ารถออกไปซื้อเซเว่นให้ได้บุค่ะ เพราะว่า ง่ายๆเขากับปิดเบิดแล้ว นี่มันก็บ่มีแนวกินดอก ไปซ้ำนี่ไปก่อนค่ะก็ฝากเลยเด้อค่ะ ฝากไว้ อีกหนึ่งช่องทาง กดติดตามกด Subscribe
โอ๊ยโอ๊ยแป๊บนึง ตากล้อง ตากล้องตามป้าย
โอ้ยกันซีนอีกแล้ว จ้ะ ก็ฝากเด้อค่ะ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ฝากไว้ด้วยค่ะ